สวัสดีครับแบงค์ Honda นะครับ วันนี้แบงค์จะพาลูกค้ามาดูรถที่แบงค์กำลังจะเตรียมส่งมอบนะครับ เดี๋ยวคันนี้จะส่งมอบที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้ แบงค์ขออนุญาตยืมรถของพี่จอยมารีวิวนะครับ คันนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นจะเป็น Honda รุ่น HR-V นะครับ eHev RS RS ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่น HR-V นั่นเองนะครับ คันนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,179,000 บาท ถ้าเป็นสีเทา Meteor แบบนี้นะครับ จะไม่มีค่าสี สีที่จะมีเพิ่มค่าสีก็คือสีดำคริสตัลมุกนะครับ แล้วก็สีขาวทั้ง2เฉด สีขาว2เฉดจะมีทั้งสีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีขาวพรีเมียมซันไลท์ เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่าเดิมๆจากโรงงานของรุ่น HR-V ตัว RS นะครับ มีอะไรติดตั้งมาแล้วบ้าง และแบงค์เพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ในโปรโมชั่นตอนนี้ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Full LED นะครับ ที่ลูกค้าเห็นก็คือจะมีไฟ Daylight มีไฟเลี้ยวที่เป็น Sequential คือจะวิ่งออกด้านข้างนะครับ ไฟ LED ไฟส่องสว่างด้านหน้า 2 ช่องซ้ายกับด้านในสุดจะเป็นไฟส่องสว่างปกติไฟต่ำนะครับ ส่วนตรงกลางที่เป็นลูกแก้วตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟสูง คันนี้แบงค์เปิดไฟสูงให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ เป็นลายใหม่ สันข้างล่างเขาจะตัดตรงนะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบสีดำเงา โลโก้ H นะครับ จะมีขอบสีฟ้าที่จะแสดงว่ารุ่นนี้เป็น eHEV มีโลโก้คำว่า RS อยู่ตรงที่กระจังหน้านะครับ ส่วนชุดชายกันชนด้านล่างนะครับ จะยังเป็นแบบเดิม ก็คือจะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นลายสปอร์ตแบบนี้ มาพร้อมเส้นสีแดงแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ เป็นโครเมียมตัดทำให้ดูตัดกับสีรถนะครับ ยิ่งถ้าเป็นสีเทาหรือสีดำเนี่ย จะตัดชัดเจนมากเลยนะครับทำให้รถดูมีความพรีเมียมมากขึ้น ล้ออัลลอยนะครับ จะเป็นขนาดขอบ 18 นิ้ว จะเป็นลาย 5 แฉกแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นดำแล้วก็ตัดกับสีโครเมียมนะครับ ซุ้มล้อแล้วก็ตัวชุดแต่งด้านข้าง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ครับพิเศษสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ จะเป็นชุดตกแต่งข้างประตูแท้นะครับ จากโมดูโล เป็นของโมดูโลแท้นะครับ ก็คือจะมีคำโลโก้โมดูโลตรงนี้เลย ติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมเลยนะครับ จะมี Honda Lane Watch นะครับ ที่มาจากโรงงานก็คือตรงนี้ กล้องส่องสว่างมุมอับด้านซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแบบ LED แล้วก็แบงค์ติดตั้งในเรื่องของตัวกันรอยมือจับที่เป็นโครเมียมของแท้นะครับ คิ้วกันสาดเป็นของแท้สังเกตยังไงแบงค์จะบอกแทบทุกคลิปเลย จะไม่มีโลโก้ จะไม่มียี่ห้อนะครับ จะเป็นจุดหมุดดำๆตรงนี้ ติดตั้งนะครับ 2 จุดแบบนี้ จะไม่มีโลโก้ จะไม่มียี่ห้อนะครับ อันนี้คือสังเกตได้ง่ายๆเลย แล้วก็ไฟท้ายจะเป็น Full LED แล้วนะครับสำหรับ RS ตัว Minor Change ตัวนี้ LED ก็คือไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็น LED แล้ว ไฟถอยหลังตรงนี้ก็จะเป็น LED นะครับรวมถึงไฟเบรก แล้วก็ไฟหรี่ เขาจะเป็นเส้นยาวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่น RS จะได้ดีไซน์แบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนรุ่น E แล้วก็รุ่น EL กล้องมองหลังติดตั้งมาให้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ แล้วก็ กรอบป้ายจะเป็นของ Modulo นะครับ เพิ่มเติมมานะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ 4.4 จุดตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานให้แล้วนะครับ ด้านหลังจะเป็นโครเมียมตัดแบบนี้เลยชุดกันชนด้านล่าง แบงค์ติดตั้งตัวปลอกท่อให้ด้วยนะครับ มันจะเพิ่มมิติรถให้รถดูสวยงามขึ้น ฝาท้ายยังคงเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับสำหรับลูกค้าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงถือของมาสามารถใช้เท้าเตะเป็น kick sensor ได้เลยนะครับ แบงค์ติดตั้งให้จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวชุดครอบกันรอยห้องสัมภาระท้ายเวลาลูกค้ายกของ มันจะได้ไม่ต้องไปขูดตรงพลาสติกตรงนี้นะครับ ตรงกลาง แล้วก็ถาดท้ายนะครับ ถาดท้ายลูกค้าสามารถดึงออกมา ล้างทำความสะอาดได้ถ้าเกิดว่ามันเลอะนะครับ รองไว้ประโยชน์เขาก็คือจะไม่ทำให้พื้นพรมตรงนี้ครับ เลอะหรือว่าเปียกน้ำ ซองกุญแจโมดูโล2ชิ้นนะครับ หมอนรองคอ นวมหุ้มเบลต์ ร่มขนาด 24 นิ้วนะครับ ม่านบังแดดหน้า ด้านหลังนะครับเขาจะมีที่เกี่ยวไว้สำหรับลูกค้าห้อยของ ซื้อของมาสามารถเกี่ยวได้นะครับ แล้วก็ไฟส่อง สว่างด้านหลังจะเป็นไฟสีขาวแบบ LED นะครับ มีให้ทั้งสองฝั่ง แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นที่กันรอยเบาะพนักพิงหลัง ตรงนี้เขาจะช่วยกันรอยเบาะไม่ให้มามีรอยหรือไปขูดตรงผนังเบาะด้านหลังนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีน้องหมาน้องแมวที่พาขึ้นรถด้วย เขาจะได้ไม่ไปขูดเป็นรอยเบาะ อันนี้ช่วยได้นะครับ มันจะแกะออกง่ายครับ ถ้าเลอะลูกค้าสามารถดึงออกได้เลย มันจะเป็นแบบตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ เหนียวๆ แปะเข้าไปกับที่เป็นกำมะหยี่ตรงนี้ จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ อันนี้ 1 2 3 4 ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นรุ่น HEHEV ทุกรุ่นนะครับ จะไม่มียางอะไหล่นะครับ จะเป็นชุดซ่อมยาง ชุดซ่อมยางจะอยู่ตรงนี้ ด้านข้างเก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาปิดฝาท้ายลูกค้าสามารถตั้งได้นะครับ อันนี้คือกดปิดแล้วก็กดปิดเลย อันนี้กดให้เป็นปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วก็เวลาเดินถอยออกมา เขาจะปิดให้อัตโนมัตินะครับ แบบนี้คือกดปิดเลยทันที เดี๋ยวแบงค์พาลูกค้ามาดูด้านในบ้างนะครับ ด้านในด้านข้างนะครับ ตรงแผงประตูตรงนี้ จะเป็นสีแดงตัดด้วยแถบสีแดงแบบนี้นะครับ เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับ มือจับจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ สีเงินเงินอาจจะไม่ใช่โครเมียมแบบ เงาเงาจะเป็นสีเงินเงินนะครับ ขอโทษที แล้วก็ตรงแผงควบคุมตรงนี้จะเป็นสีดำเงา piano black เหมือนกันนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ล็อกกระจกล็อกรถนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปรับ ปรับกระจกซ้ายขวา ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ปรับขึ้นลงได้เลยนะครับ ตามสรีระของคนขับนะครับ คิ้วบันไดจะเป็นคิ้วบันไดสแตนเลสนะครับ HRV ตรงรุ่นนะครับ คันนี้แบงค์จะมีติดตั้งในเรื่องของตัวไฟส่องสว่างเท้า แต่ว่า ด้วยแสงข้างนอกมันอาจจะสว่างไปนิดนึง ไฟจะเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับ อยู่ใต้นี้เลยนะครับ เบาะของรุ่น RS นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำ เดินด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลย ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวเพจ เลขตัวถังรถนะครับ ตรงนี้เวลาลูกค้าเปิดดูตรงนี้ได้เลย ถ้าต้องการดูเลขตัวถังรถเวลาแจ้งประกันในครั้งถัดไปนะครับ ส่วนในรถตรงนี้ จะมีปุ่มเปิดฝาท้าย ในกรณีที่สมมุติว่าเราต้องการให้คน เก็บของด้านหลังให้โดยที่เราอยู่ในรถ สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นในเรื่องของตัว park sensor ก็คือตัวเซนเซอร์ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการให้มันเตือนกดปิดได้เลยเซนเซอร์คือตรงนี้เซนเซอร์ 4 จุดด้านหลังที่ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม ควบคุมการทรงตัวของรถ แบงค์ไม่แนะนำให้ลูกค้ากดปิดนะครับ ให้เขาทำงานแบบอัตโนมัติตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าเอารถไปล้าง แล้วน้องที่ร้านคาแคร์อาจจะมือไปโดนหรือเช็ดไปโดน มันจะขึ้นคำว่า off ด้านบน แบบนี้ นะครับ ลูกค้าสามารถกด ค้างประมาณ 3 วิ เขาจะกลับมาทำงานตามปกติไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงสังเคราะห์นะครับ เวลารถอยู่ในโหมดของตัวไฮบริดหรือว่าตัวแบตเตอรี่ไฮบริด HEV เขาจะเงียบมาก เพื่อป้องกันอันตรายเวลาเราขับรถแล้วมีคนเดินอยู่บนถนน ตรงนี้จะเป็นเสียงสังเคราะห์ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการลูกค้าสามารถตั้งปิดได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Honda Lane Watch นะครับ ปกติ Honda Lane Watch เขาจะทำงานก็คือเวลาทุกครั้งที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยว เขาจะมีภาพขึ้นโชว์ที่ตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แสงอาจจะสะท้อน แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ต้องการเปิดไฟเลี้ยว แต่ต้องการดูมุมอับด้านข้างกดตรงนี้ได้เลย กดเข้าไปภาพก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ต้องการยกเลิกกดซ้ำอีกที แบบนี้ได้เลยนะครับ พวงมาลัยของ HR-V นะครับจะเป็นแบบ Multifunction ทั้งหมด ด้านซ้ายจะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับตัว Entertainment หรือว่าวิทยุตรงนี้นะครับ ปรับเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียง เปลี่ยนเพลง เลื่อนเพลง นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ จะเป็นเมนูตรงนี้ว่าลูกค้าต้องการให้ ด้านนี้ครับโชว์ที่อะไร กดตรงรูปบ้านนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาดูเลย อันนี้น้ำมันในถัง เวลาแล้วก็ความเร็วนะครับ ไฟเบรก Light Display ก็คือตัวนี้ อันเนี้ยมันจะเป็น display ก็คือ เราเปิดไฟเลี้ยวอยู่เขาก็จะกระพริบลูกค้าเห็นไหมครับ เราเหยียบเบรกเขาจะขึ้นเป็นไฟเบรกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถได้เลย แล้วก็ตั้งค่าโหมด Safety Support Safety Support ก็คือระบบ Honda Sensing นั่นแหละครับ แต่บางระบบสามารถปิดได้ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการ อันนี้ครับ เตือนออกนอกเลน เตือนการชนด้านหน้า ถ้าลูกค้าไม่ต้องการ ลูกค้าเข้ามาติ๊กถูกออก เขาจะขึ้นว่า Road Departure Off นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการใช้งานก็คือ ติ๊กถูกอีกครั้งหนึ่ง ระบบตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบในเรื่องการมันเตือนบ่อยหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามากดยกเลิกได้ ตรงนี้แล้วถ้าเกิดต้องการใช้งานอีกครั้งก็เข้ามากดอีกทีหนึ่งสังเกตการเลือกปรับเมนูรูปบ้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ควบคุมเกี่ยวกับตัววิทยุทั้งหมดเลยฝั่งนี้ ส่วนด้านขวาจะควบคุมในเรื่องของตัว Cruise Control นะครับ Cruise Control แล้วก็ เตือนให้รถอยู่ในเลน ตรงนี้จะเป็นการเมื่อเราตั้งค่า Cruise Control แล้วเราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราอยากห่างจากรถคันหน้าได้ประมาณได้ทั้งหมดกี่ระดับ ตรงนี้จะตั้งค่าได้ทั้งหมด 4 ระดับนะครับ ระยะห่างลูกค้าสามารถตั้งค่าได้เลยหลังจากที่ใช้งาน Cruise Control แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวไฟสูงนะครับ ไฟเลี้ยว เป็นดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวแบงค์จะตั้งเวลาให้คันนี้ยังไม่ได้ตั้งเวลาเลยนะครับ รถวิ่งไปทั้งหมด 7 กิโลเมตรแล้ว 7 กิโลเมตรก็คือจากโรงงานมาโชว์รูม จากโชว์รูมขึ้นไปบนสต็อก จากสต็อกลงมาข้างล่างแต่ง PDI ขึ้นไปข้างบนอีกอะไรแบบนี้ครับ ระหว่างรอลูกค้า หน้าจอนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ลูกค้าไม่ต้องเสียบสายแล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้เลยอัตโนมัติ แอร์จะเป็น Air Auto นะครับ ถ้าลูกค้าร้อนลูกค้ากด Max Cool ได้เลย มันจะทำความเย็นเร็วมากนะครับ ปุ่มเปิดปิด Air Auto แต่ยังไม่แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ดีไซน์เพิ่มเติมจากตัวเดิมก็คือตรงนี้เขาจะเพิ่มช่องวางของให้ ลูกค้าอาจจะวางโทรศัพท์ วางกระเป๋าตังค์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Wireless Charger ติดตั้งมาจากโรงงานให้เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่ควบคุมตรงเกียร์ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถุงหุ้มเกียร์ จะเป็น สีดำเดินด้วยหนังสีได้สีแดงนะครับ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัวช่วยลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็สามารถปรับการขับขี่ได้ทั้งหมด 4 โหมด นะครับ โหมดการขับขี่ตรงนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับว่าลูกค้าต้องการขับแบบไหน กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ ไฟในเก๋งจะเป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะครับ ม่านปิดหลังคา หลังคาจะเป็นหลังคาแก้วจะไม่ใช่ซันรูฟนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดปิด แต่ว่าจะเป็นแบบแมนนวลแบบปรับมือ แผ่นตรงนี้จะเป็นกระจกหลังคารถเหมือนกัน ถ้าลูกค้าอยาก มองท้องฟ้า ลูกค้าสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้นะครับ มันจะมีถุงแบงค์จะมีถุง คือรถเขาจะมีถุงสำหรับเก็บแผ่น2แผ่นนี้ครับไว้ด้านหลัง ด้านหลังไฟนะครับ ไฟส่องสว่างด้านหลังจะเป็นแบบสัมผัสนะครับ แบบทัชสกรีนแบบนี้ ระบบสัมผัสเป็นไฟ LED เหมือนกันนะครับ เบาะหลังสามารถปรับพับได้แบบ 60-40 ลาบมาเลยก็ได้นะครับ หรือขนของทรงสูงแบงค์จะมีพับไว้เป็นตัวอย่างให้ดูในคลิปก่อนๆ ช่องนี้นะครับแบงค์ไม่แนะนำให้ลูกค้าไปนั่งทับ หรือวางของทับมันจะเป็นช่องที่ระบายในเรื่องของความร้อนของตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้เบาะนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผู้โดยสารตอนหลังจะร้อนนะครับ คันนี้ติดตั้งให้ทั้งหมดจัดเต็มเลยนะครับ ทั้งส่วนลดทั้งของแถมแบงค์มีให้ครบนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Honda HR-V ตอนนี้โชว์รูมแบงค์มีส่งมอบทุกรุ่นเกือบครบทุกสีเลยรถเยอะมากๆ ไม่ต้องรอนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจรุ่นอื่นของ Honda มีทุกรุ่นเหมือนกัน แล้วก็มีเกือบครบทุกสี ลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะครับ ลูกค้าเร่งด่วนสามารถโทรหาแบงค์ได้เลยเดี๋ยวแบงค์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนอกพื้นที่ที่แบงค์อยู่ที่แบงค์ขายรถอยู่นะครับ แบงค์จะมีบริการทำไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลย ลูกค้าสามารถแจ้งนัดได้เลย ไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน จะมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปหาลูกค้านะครับในเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ส่วนในเรื่องของการส่งมอบรถถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเองที่โคราชที่โชว์รูมแบงค์มีบริการส่งมอบโดยสไลด์ให้ไปส่งถึงหน้าบ้านเหมือนทุกๆคันที่ผ่านมารวมถึงคันนี้ด้วยส่งนนทบุรีพรุ่งนี้ วันนี้แบงค์ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ